สวัสดีครับ มาเด้อ มาเบิ่งคนมาลักผักกันเด้อ จั่งใดคนบ่อยู่มาละหาลักเด็ดผักกันไปกินนี่ เบิ่งแหน่
หดสวนบ่ได้ เห็นบ่ มันเปื่อยลง
กล้าผักกาดเว้ย แม่ได้เป็นผู้ปลูกวะแม่ ผักอะ
กูบ่ได้ผู้ปลูกหรอก แต่กูมีสิทธิ์สิหรอก ก่อนสิถามบักปลูกอะ ถามแล้วก่อนมันจ่ายค่าน้ำบ่ มันกูพี่เต้
เตี้ย
โอ้ย
เด็ดไปกินกันหลายก็จ่งไว้นำแหน่ ผักกาด นี่
ฟังแต่ว่ามันโยด มันโยด
กาในผักชีอันนี้ กาในผักชีหอมๆ จะอ่อมใส่ตับ ใส่เครื่องใน นี่ผักขม ไว้จะลวกกินกับป่น กับแจ่ว ขาดบ่ได้คือส้มผักเสี้ยน คือต้นผักเสี้ยน หัวหอมก็มี หัวหอมสนิทเน่านี่ นี่หัวหอม หัวหอม หัวหอม หัวหอมแดงปลูกไว้ กำลังเกิด
ล่าหัวบัดนี้หด
อันนี้ก็ต้นบักบวบ
เบี้ยน้อยๆ นี่ ย่ามันซัดขึ้นมานี่ หนาลึกตื้นอีกคือเก่าเลย
บักบวบ อันนี้บักบวบ บักแซว บักแฟง บักฟัก เอามีแต่ปลูก บ่ปลูกแต่บักฟักวะ ผักอีตู่ก็งามคัก เนี่ยผักอีตู่ ตู่หอมๆ อันนี้แหละกล้าแล้วผักกาด กล้าผักกาดสามสี่หนานมื้อนี้นี่
คนหม่องทั้งดากมึงน่ะนะ หว่านเบี้ยผักชีกูดูนั่น
ผักกาด โอ้ย บักส้มโอหน้าน้ำก็บ่เกิดหรอก ตายหมดแล้ว ผักเกษตร ผักกระดอกผักเกษตร ต้นนี้ก็ได้กินอยู่ทุกปีแหละ กินกับตำบักหุ่ง ตำบักแซว ตำบักแซว อากาศหุ่นไล่กา เบิ่งเด้อนี่ นี่หุ่นไล่กาพี่น้อง เฮ็ดกันง่ายๆ นี่ อันนี้ก็หมาก เขาเอิ้นว่าหมากกิ้งลิง แต่แนวกิ้งลิงมันหลุดเสียไสบุ เดี๋ยวข่อยย่างไปพลิกหีบก่อน จักบาทก่อน หีบข่อยสิไหม มาปิ้งปลาไว้ ปิ้งไก่ไว้งั้น เอาพี่น้อง กดปิ้งไก่ไว้แล้วกิน เจ้าของ หอมมากบ้า ปิ้งน่องไก่แซ่บๆ แล้วค่อยจุไฟก่อน ย่างกินครับ ด้วยตำบักแตงขึ้นแซ่บๆ นี่แหละ ทั้งสีคือบ่ คือบ่ มันสิแซ่บหรือว่าแซ่บ มันเอาครัวข่อยก็หกๆ ดอกสู บักแตงก็ยำไว้นี่ ยำไว้แต่กินอยู่นี่ ปลาแดกบ่บอกยี่ห้อดอก เขาสิรู้จัก แล้วข่อยสิสไลด์ไปเด้อ ข่อยสไลด์ไปพุ้นเนาะ เอาซบน้ำผักอีกคือเก่า มาที่นี่ พุ้น พ่อข่อยนั่งสแต็กเขากี้อยู่พุ้น ผักข่อยก็งามงามดอก เก็บออกละ ไปเมืองบริยกรรม ไปกระเจ้าละกรรม
นั่นล่ะกำไปโลดนั่น วัดมันหูจักอัน จักออกแค่นั้น
ปลูกไว้งามหมดทุกงานนี่ดิ อากาศ หุ่นไลกาเขามีหัวคือเขาดอก ผักแป้น แป้นส้มตำ
เอากำไป
แม่กำไปเพิ่นโลด แม่กำลังหดน้ำผัก
เอาน้ำมาใส่ผักไปดูกระตากับคุณใส่
ฮะ เอา จบคลิปไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง
เนี่ยผักพวกนี้มันโยดหมดแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ
เบิดแล้วเนี่ย
กดซับสไครบ์เนี่ย